ครับสวัสดีครับ สวัสดีท่านเพจลิตาพรทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็พามาชมขั้นตอนการ ประกอบชุด เครนยกนะครับ อันนี้เป็นของยันม่านะฮะ เป็นของยันม่า คือยันม่าวันนี้เข้าสองสองคันนะครับ เข้าสองคันแล้วก็คูโบต้าอีก แอล ห้าสิบ แอล สี่สิบ นะครับ นี่ครับตัวนี้ยันม่าสามสิบเก้าแรงนะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวช่างทำเสร็จเดี๋ยวจะ มีวิธีการประกอบนะครับง่ายๆนะครับไม่ยากสามารถติดตั้งได้เองนะครับ ถอดประกอบได้เองเลยนะครับ ส่วนนี้ก็ออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆนะครับเข้ามาเรื่อยๆแต่ว่า ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่ากำลังการผลิตเราสามารถผลิตทันอยู่แล้วนะครับ นี่ครับชุดพร้อมส่งก็ มีอยู่สี่ชุดนะครับตอนนี้ สั่งมาได้เลยนะครับ ถามว่าประสบการณ์ทำงานนะครับก็คือเราเป็น เป็นช่างแมคโครอยู่แล้วนะครับเราเป็นช่างแมคโครอยู่แล้วเราคำนวณเรื่องน้ำหนัก เรื่องเหล็ก ได้เผื่อน้ำหนักไว้อยู่แล้วนะครับไม่ไม่ต้องไปห่วงเรื่องความแข็งแรงนะครับสบายใจได้เลยนะครับ ที่นี่เป็นอู่แมคโครนะครับนี่นะครับ เป็นอู่แมคโคร ครับแต่ว่าตอนนี้ เราไม่ได้ทำแมคโครแล้วนะครับ ก็จะเหลือแค่รถดำนะฮะ